NUCERA ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะแพลต้องขอสวัสดีทุกคนในที่นี้ก่อนเลยนะคะ ทั้ง KOL ทุกท่าน ลูกค้าของ NUCERA ทุกคน แล้วก็สื่อมวลชนทุกมาที่มาทุกคนในวันนี้
เอาละครับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับการครบรอบ 4 ปีด้วยนะฮะ
ปีนี้ NUCERA ก็ครบรอบ 4 ปีแล้ว ก็สำหรับออมการทำงานร่วมกับ NUCERA เป็นการทำงานที่แบบประทับใจมาก ไม่เคยเจอลูกค้าที่น่ารักขนาดนี้มาก่อนอ่ะคือเหมือนเราเข้าใจการทำงานของทั้งสองฝ่ายอ่ะเขาก็เข้าใจเรา เราก็เข้าใจเขาคือทุกการทำงานคือมันราบรื่นมาก แล้วด้วย Product ของ NUCERA คือเป็น Product ที่พรีเมียมอยู่แล้ว ฉะนั้นมันไม่ยากที่เราจะสื่อสารออกไป เราแค่พูดสิ่งที่เราได้รับรู้ความจริงที่มันเกิดขึ้น เพราะว่า Product อ่ะคือมีสารสกัดที่มันแบบดีมากๆ แล้วเห็นผลจริงอยู่แล้วอ่ะ มันทำให้การทำงานระหว่างเราอ่ะมันเป็นการทำงานที่ให้โอกาสออมในการที่แบบนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าให้กับคนไทยทุกคนนะคะ ออมก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณออมสุชาร์ด้วยนะครับ
หลายสิ่งหลายอย่างที่แพรวตั้งใจอะค่ะ คือเขาไปเรียนไป take course ไปแบบ take course เพื่อการสื่อสารอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือก่อนที่เราจะมาเป็นพรีเซนเตอร์กันอะเราไปนั่งสัมภาษณ์กันมาก่อน ว่าทำไมถึงทำและทำสารสกัดเป็นยังไง แล้วแพรวกินจริงหรือเปล่า แพรวผิวดีอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยออมก็ถามเยอะมาก คือเราได้ความจริงใจจากเขา แล้วเขาก็พยายามให้เราพูดความจริงกับลูกค้าเลย ไม่ต้องไปแบบว่าโหกินแล้วขาว คือแบบพี่ออมไม่ต้องพูดอย่างนั้นเลยนะคะ คือเราเป็นการบำรุงผิวจากภายในสู่ภายนอก คือมันเป็นความจริงจริงๆว่าถ้าเกิดข้างในเราดี เซลล์ผิวเราข้างในดี มันทำให้มันเปล่งประกายออกมาข้างนอก เราเฮ้ยมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราคิดเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราร่วมงานกับน้องแพรวได้ กับแบรนด์ NUCERA ได้
แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดลงภาพในโซเชียลมีเดียนะครับฝากด้วยนะครับ House of NUCERA NUCERA 4th Anniversary แล้วก็ ออมสุชา
มาในวันนี้นะคะถ้าไม่มีทุกคนสนับสนุนแล้วก็เชื่อมั่นเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่มี
X NUCERA
NUCERA วันนี้แน่นอน อีกอย่างหนึ่งค่ะขอขอบคุณสื่อมวลชน แล้วก็ KOL ทุกท่านเลยนะคะ ที่ต้อนรับ NUCERA อย่างอบอุ่น แล้วก็ต้อนรับแพลอย่างอบอุ่นมากๆเลย แล้วก็ทำให้ NUCERA เนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ฉันที่มันเป็นของเธออยู่อย่างนั้นเพลงรักฉันอยากนักจะคิ งดงามเท่าความ จริงสิ่งที่ฉันได้เจอฉันได้เจอ เธอ ย้อนจากค่ำคืนเลวร้ายที่น่ากลัวจาง หายกอดฉันไว้ใกล้ตัว หัวเธอ
แบรนด์ NUCERA นะคะ ก็ครบรอบ 4 ปีด้วย วันนี้ก็มาร่วมงาน NUCERA ค่ะ ก็เป็น วิตามินบำรุงผิวที่ออมเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
เออตัวนี้มันดียังไงอะ
โหดีมาก คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วย maintain ผิวให้ผิวชุ่มชื้น ผิวฉ่ำ glow นะคะ อย่างออมเนี่ยรับประทาน วันละ 4 เม็ด ตอนเช้า 2 เม็ด ตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยอีก 2 เม็ด หลังจากนั้นเนี่ยผิวมันจะชุ่มชื้นขึ้นเลยอะทุกคน คือผิวจะไม่แห้ง
อืม
แล้วก็จะดู คือความไม่แห้งเนี่ยก็จะมาเชื่อมโยงถึงความที่ผิวไม่แก่ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้ทั้งตัวได้ไหมหน้าแบบหน้าแขน
ได้ทั้งตัวค่ะ คืออยากให้ทุกคน ลองซื้อไปรับประทานแล้วจะเห็นผลชัดเจนแค่ประมาณ
แต่ก็ต้อง
ช่วงกล่องแรกก็จะเห็นผลแล้วนะคะ
แต่ต้องควบคู่กับการดื่มน้ำกินอาหารที่ถูกวิธีนะออกกำลังกาย
ใช่หลาย ๆ อย่างอ่ะก็คือต้องควบคู่กันอาหารเสริมก็คืออาหารเสริม แต่ว่าเราก็ควรจะออกกำลังกายกินอาหารให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ
ดื่มน้ำเยอะ
ใช่ <laughs> พูดมาพูด
นี่คือพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง
พรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง
ๆอืม
อ่ะก็ฝาก NUCERA ด้วย เพราะว่าเป็นอาหารเสริมที่ได้คุณภาพจริง ๆ นะคะ แล้วก็ได้รางวัลมากมายเลยนะคะ
อืม
สารสกัดมีคุณภาพมากๆนำเข้าจากต่างประเทศหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ
เดี๋ยวไทยรัฐขอไมค์เดียวหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ห้องจ๋าฝั่งนี้นะโอเคค่ะ1 2 3